เออเอย เออเอย อืมได้สองครุแล้วทุกคน อุ้ยสวยจนทุกคนเห็นไหมน่ะ นี่ไงอู้ใหญ่มากเลย ทุกคนดู อุ้ยสวยมากเลยทุกคน อือหือ สวยจริงๆ อู้ อุ้ย สวยมาก เจออีกแล้วดอกหนึ่ง กำลังสวยเลยนี่ โอ้ไม่ใช่อันนั้นเบาผู้เดียว อุ้ยสวยจนทุกคน อ้าทำไมติดอะไร โอ้ติด อู้ติดหิน อืม สวยจน อีกดอกนึงนะ เท่าละไป โอ้โอ้ โอ้หินกระไร เท่าแล้ว ได้แต่ขา ดอกกินไม่ได้ได้แต่ขา สวย ตะมุตะมิ คุณนะอีกดอกหนึ่ง เดินไปเดินมาก็เห็น กลับไปกลับมาก็เห็นแต่ที่เดิมเดิม สวยมาก เท่าแล้วบอนี่ โอ้มีเชื้อรา อู้ เชื้อรา โอ้จะกลับบ้านก็หันไปก็เจออีก สวยค่ะ น่าเจออีกแล้วดอกหนึ่ง โอ้ย แข็งปึกเลย สวยเด้ อุ้ย เถาแล้ว เอาได้แต่ขา